ตัดภาพมาที่ยามมื้อเช้ามื้อนี้แม่นบ่ คุณแม่ก็ตื่นตั้งแต่ตี 5 คือเก่า ก็หอบขวดนอกขวดนมที่ลูกชายกินมื้อคืนนั่นล่ะ ก็มาทำการล้างการเฮ็ดไว้ ก็สิฟ้าวจัดแต่งแบ่งบายเฮ็ดนั่นเฮ็ดนี่แล้วให้มันก่อน 6 โมงเด้ เพราะว่า 6 โมงเฮาต้องไปปลุกพี่หมิวค่ะ ปลุกพี่หมิวมาอาบน้ำแปรงฟัน โอ้ เว้าผิด น้ำบ่อาบค่ะ มาหาล้างหน้าแปรงฟันนั่นโน่นนี่ มาหากินนอกกินนม ฟ้าวล้างขวดนอกขวดนม อุ่นแนวอยากแนวกินให้ลูกชายแล้วแม่นบ่ เฮาก็สิมาเก็บกวาดห้องค่ะ ห้องเฮ็ดงานของเฮา หญิงเอ้ย เก็บซุมื้อ ลูกก็เฮ็ดฮกซุมื้อ มันก็คือสิคิดว่าแม่หมั่นเก็บคักแน่เนาะ แม่ก็หมั่นอีหลีล่ะวะ <laughs> เฮือนเฮาน่ะมีเด็กน้อย เฮาก็ต้องหมั่นปัดกวาดเช็ดถูซุมื้อซุมื้อ หลังจากปัดกวาดเช็ดถูแล้วแล้วก็ต้องฟ้าวค่ะ ฟ้าวไปเฮ็ดไข่ดาวให้ลูกสาว วันนี้ลูกสาวก็จะกินไข่ดาวเยิ้มๆ เมนูโปรดเหมือนเดิม กินนมซงอุ่นๆ แล้วแล้ว กินข้าวแล้วแล้วก็เตรียมตัวไปโรงเรียนค่ะ เพิ่นก็บอกแม่เด้ แม่เจอกันเย็นนี้นะคะ ซุมื้อเลยหญิง หิวใจบักคัก หลังจากนั้นเฮาก็สิมาคั่วกับบักโตตุ่นนี่ต่อนี่บัดนี้ แล้วหลายคนก็ถามว่ายายเจ้ามาอยู่บ้านน่ะ เจ้ามาเฮ็ดอีหยังก็จับเจือแต่ละมื้อน่ะ หญิงก็มานี่แหละค่ะ มาเลี้ยงลูกนี่ล่ะ <laughs> ก็คือจั่งฉันบอกนั่นล่ะหญิง อาชีพของฉันกับอ้ายก้อนแก้วก้อนคำก็คือเฮ็ดออนไลน์ ทำออนไลน์อย่างครบวงจร มันก็ไม่จำเป็นต้องทำทั้งวันแหม ก็ทำแค่วันละ 2-3 ชั่วโมง แล้วหลังจากนั้นเฮาก็ใช้ชีวิต เฮาก็เลี้ยงลูกไปจั่งซี้แหม แล้วแถมยังได้เฮ็ดเวียกเฮือนเวียกซาน เฮ็ดอีหยังทุกสิ่งทุกอย่างในบ้านเฮาพร้อม นี่ล่ะ บอกเลยว่ามันคือความสุขที่แท้จริงที่พวกฉันโหยหามาทั้งชีวิต แต่ว่าบางทีก็อยากมีได้หญิง มีหยังติไปสังสรรค์ไปปองแปงกับหมู่บ้างค่ะ <laughs> ก็นั่นล่ะ พวกฉันก็เลยมีข้อแม้นั่นล่ะว่าเดือนหนึ่งต้องลงไประยองเทื่อหนึ่ง เพราะว่าหยังติไปหาเลาะกินเหล้า นี่แหละหญิง เหตุผลหลักๆ ของสองผัวเมียที่ลงไประยองนั่นน่ะ อันว่าลงไปเฮ็ดงานนั่นน่ะ มันก็ทำว่าอ้างไปบังหน้าซื่อๆ แต่ว่าเฮ็ดงานน่ะแค่ 30% แต่ว่า 70% นั่นน่ะ ลงไปหาสังคมค่ะ ลงไปหาหมู่ ลงไปหากินเหล้า หากินน้ำเก๊กฮวย <laughs> อุ้ย ยายอันนี้แหม แล้วความจริงก็ต้องเปิดเผย เอาจริงๆ มันก็แบบว่าต้องไปเฮ็ดควบคู่กันหลายอย่างนั่นล่ะ ก็มันคือชีวิตอิสระของพวกฉันแม่นบ่ เฮาได้ออกงานมาแล้ว เฮาสิไปไสเฮาก็ไปได้ เฮาก็แบ่งสรรเวลาเอา ตัดภาพมาที่ครัวบ้านๆ ง่ายๆ สไตล์คุณนายชมพูนุชเหมือนเดิม มื้อนี้แม่ย่าก็สิเฮ็ดอีหยังว่าติ แกะปลาทูทวนๆ อยู่ค่ะ สิแกงสายบัวใส่ปลาทูแล้วก็ใส่ปลากระป๋องพร้อม ถ่ายได้ทีละอย่างสองอย่างล่ะ กรรมวิธีบ่ละเอียดดอกค่ะ ตัดภาพมาอีกทีแล้วก็เฮ็ดเรียบร้อยแล้ว <laughs> แต่ว่าบอกเลยว่าแกงสายบัวมื้อนี้ อุ้ย แซ่บบักคัก หญิง นัวบักคักเลย แล้วก็ยังบ่พอเด้ ก็สิมีทอดไข่พร้อมค่ะ ทอดไข่แล้วก็ทอดปลาหมึก แล้วก็กินกับแจ่วปลาแดก และนี่ค่ะ ขอขอบคุณรีวิวจึ้งๆ จากพี่ปัทมาเด้อ ใช้ได้เดือนหนึ่งแล้ว ฝ้าจางลงมากค่ะ รอยดำรอยแดงก็ดีขึ้น สิวก็ไม่ค่อยขึ้นเหมือนแต่ก่อน ใช้ดีมากค่ะ ตอนนี้ใช้อยู่ 3 ตัวค่ะ โฟมล้างหน้า น้ำตบ แล้วก็เซรั่มค่ะ ตอนนี้กำลังเก็บตังค์ซื้อฟลูอิดกับครีม บอกเลยค่ะ ถ้าใช้ทั้งเซตผิวหน้าแฮ่งสิดี แฮ่งสิแข็งแรงเลย ย้ำเด้อค่ะ ผลิตภัณฑ์แบรนด์เอดของเราไม่ใช่ครีมหน้าขาว ไม่ใช่ครีมลอกฝ้าโดยตรง แต่เป็นครีมทำให้ผิวสุขภาพดี ผิวเปล่งปลั่ง มันคือสกินแคร์ค่ะ สกินแคร์ที่ทำให้หน้าผิวอิ่มฟู นุ่มเป็นประกาย แล้วก็ช่วยในเรื่องผิวหน้าที่แข็งแรงมาก แล้วก็ช่วยในเรื่องริ้วรอยได้เป็นอย่างดี ผู้ใดสนใจก็ทักแชทหาดุจจ๋าพาแซบได้เลยค่ะ แต่ถ้าอยากได้ปลายทางก็ให้ไปที่ ตต. ร้านค้าดุจจ๋าพาแซบได้เลย หลังจากนั้นฉันก็เข้ามานั่งเฮ็ดงานปกติแม่นบ่ ระหว่างนั่งไลฟ์สดหญิงเอ้ย ฉันก็ตกใจเบิด ขนาด FC ที่นั่งเบิ่งไลฟ์สดฉันยังตกใจเนาะ ก้มไปเบิ่งน้ำนมเจ้าของ หญิง น้ำนมฉันข้างหนึ่งเป็นสีแดงค่ะ คิดเบิ่งว่าทุกคนในไลฟ์ก็ตกใจน่ะ อยู่ดีๆ มันก็เป็นสีแดง เอาจริงๆ เด้อ บางคนก็บอกว่ายายบ่แม่นแบบว่ามันเป็นเลือดบ่ บางคนก็บอกว่ามันอักเสบ ฉันก็ตกใจหญิง เอามันคือมาแบบนี้ โดนๆ แบบว่าคาแต่เว้าคาแต่ฝอยขายครีมแม่นบ่ ก้มลงไปเบิ่งจะได้แดงจึ่งขึ่ง แล้วมื้อนี้แม่นบ่ มื้อที่ฉันไลฟ์สด มื้อที่ฉันปั๊มนมก็ครบรอบดินแดน 10 เดือนพอดีจังซี้นะ แต่ว่าแผนของฉันที่วางไว้ที่สิเซาปั๊มนมน่ะก็ประมาณสิ้นเดือนนี่ล่ะ ฉันก็คิดว่าสิปั๊มนมแค่ฮอดสิ้นเดือนกรกฎาจังซี้นะ แล้วก็สิให้ดินแดนน่ะกินนมสต๊อกจนไปฮอดเดือนกันยาจนฮอดขวบ แล้วก็สิให้กินนมกล่องต่อเลย แต่ว่าอันนี้เนาะ มันเพิ่งวันที่ 22 จังซี้นะ มันยังบ่ทันได้ฮอดถึงกำหนดสิ้นเดือนเลย ก็ต้องได้หยุดปั๊มก่อนค่ะ ก็ถือแบบถือโอกาสเซาปั๊มไปเลย ทุกคนในไลฟ์ก็พากันตกใจ บางคนก็บอกว่าให้ฉันไปหาคุณหมอยายนั่นโน่นนี่ บางคนก็บอกว่าอุ้ยยายมันน่ากลัวบ่คัก แต่ว่าผู้เชี่ยวชาญฉันโทรไปปรึกษาคุณหมอ แล้วก็โทรปรึกษาพี่ย่า ปรึกษาทุกคนที่เคยเป็นก่อนหน้านี้แล้ว ทุกคนก็บอกว่าโอ้ย ลานนมมันแตกซื่อๆ ก็คือให้พักการปั๊มไปประมาณ 5 ถึง 6 มื้อให้แผลมันเซาจังซี้นะ แต่ว่าฉันก็คงสิแขวนเต้าเลยล่ะ คงสิบ่ปั๊มต่อ มันก็ไม่ได้เป็นอะไรมากนะ ตอนนี้มันก็หายดีแล้วจ้า ขอบคุณทุกคน ขอบคุณกำลังใจ ขอบคุณ FC ทุกคนเด้ที่แบบว่าส่งกำลังใจ บางคนก็อินบ็อกซ์มาถาม ยายไปหาหมอไป ข่อยเป็นห่วง ยายสรุปมันเป็นจังได๋ น้ำนมเจ้ามันคือปนเลือดแบบนั้นจังซี้นะ อุ้ยขอบคุณหลายๆเด้อหญิง ทุกคนเป็นห่วงฉันคักอีหลี แต่ตอนนี้แม่ไม่เป็นไรแล้วจ้า ขอบคุณกำลังใจดีๆจากลูกเพจจาก FC ที่น่ารักทุกคนเด้อ แต่ว่าอันที่เป็นน้ำสีแดงๆก็คงสิได้ถิ่มนั่นแหละ แต่อันน้อยๆที่เป็นหยดนั่นน่ะก็เทใส่ขวดให้ดินแดนกินได้ค่ะอีกครั้งหนึ่ง <laughs> หลังจากเสร็จภารกิจการเฮ็ดงานแล้วแม่นบ่ ก็ประมาณ 11 โมงนี่ล่ะ ก็สิมานอนเล่นนำลูกชาย ก็สิมาหยอกมาหัวเราะกันแบบนี้ หญิงนี่ล่ะมันคือความสุข ความสุขแบบบ้านๆ แบบคนธรรมดา แบบง่ายๆ แบบไม่ต้องปรุงแต่งอะไร บอกเลยว่ามันคือที่สุดของชีวิตแล้ว